ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Arzopa นะครับ ตัวนี้จะเป็น Z1RC นะครับ ก็จะเป็นตัวจอแยกจาก Arzopa ครับ ที่มีความละเอียดของภาพเนี่ยคือ 2.5K นะครับ แล้วก็ความสามารถจะเหมือน Arzopa หรือว่าตัวที่เป็นจอแยกยี่ห้ออื่นเลยครับ ก็คือสามารถใช้ Type C เส้นเดียวก็ได้ครับ ต่อกับโน้ตบุ๊ก หรือว่าจะใช้ HDMI ตัว mini HDMI ต่อกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ Type C เนี่ยเป็นตัวจ่ายไฟนะครับ อันนี้ก็เปิดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอจาก YouTube นะครับ ภาพเนี่ยรองรับเนี่ยลองเปิด 4K ดูนะครับ ภาพเนี่ยถ้าเป็น 4K ขึ้นมาเนี่ย ภาพนี้คมชัดดีเลยครับ สำหรับคนที่ลังเลอยู่ว่าจะเอาตัว A1 นะครับ ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ หรือว่าจะเอาตัวที่เป็น Z1RC ที่เป็น 2K หรือว่า 4K นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้ามีงบประมาณที่ถึงเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวที่เป็น 2K เนี่ย ดูแล้วสบายตากว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีงบประมาณมากสักทีเดียวเนี่ย ผมมองว่าตัว A1 เนี่ยก็ตอบโจทย์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองทำคลิปให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูติดตามช่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเต็มๆเลยครับว่าตัว A1 ที่เป็นตัวแบบ Full HD ธรรมดาครับ กับตัว Z1RC เนี่ยที่เป็น 2K เนี่ย 2.5K เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ก็เดี๋ยวลองเล่นเกมบ้างนะครับ ตอนนี้ลองเกม Dragon Quest 3 นะครับ ตัวรีเมคครับ เดี๋ยวปรับภาพเป็น 2K เลยนะครับ แล้วก็ 60 frame rate นะครับ แล้วก็ยืนยันภาพครับ เอาภาพแบบเต็มจอเลยแล้วกันนะครับ ภาพนี้มันแบบชัดเปี้ยคมดีเหลือเกินนะครับ ดูภาพ ลื่นๆเลยครับ ไม่มีแบบเฟรมแบบกระตุกนะครับ มือถือที่ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้มันคือ Xiaomi นะครับ 10T Pro นะครับ ค่อนข้างเก่าแล้วนี่ครับ คือแบบลื่นๆเลยครับเห็นไหมดีมากๆ คือจะไปต่อกับ PS4 PS5 Nintendo Switch นะครับ หรือว่าไปต่อกับมือถือนะครับ ก็ได้สบายๆ ถ้าสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้